ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีธนู น่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีธนู ด้านการงาน ช่วงก่อนหน้านี้คุณค่อนข้างกังวลอะไรมากเกินไป อยากให้มองในแง่บวกเข้าไว้ค่ะ เพราะการที่คุณปิดบังบางเรื่องที่ไม่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ทำให้เกิดผลเสียกับคนในองค์กร และคนรอบข้างจะรู้สึกไม่พอใจได้ค่ะ ส่วนเจ้าของธุรกิจมีเกณฑ์ได้ทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ ด้านการเงิน ใครที่มาขอหยิบยืมเงินแล้วเขาไม่คืนเงิน ก็อย่าไปอาฆาตแค้นกับเขานะคะ ควรให้อภัยในความที่เราประมาทเองในเรื่องนี้ค่ะ เพราะการสร้างอภัยทาน ถือว่าคุณได้สร้างบารมีอันยิ่งใหญ่นะคะ ด้านความรัก ช่วงนี้ใครโสดก็จีบได้เลยค่ะ สำหรับใครที่มีอายุ สี่สิบ ขึ้นไป จะได้เจอคนที่คุณรู้สึกว่าใช่มากๆ แต่คุณต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะคะ ส่วนคู่รักที่มีแผนแต่งงาน ช่วงนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง สี่จี ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ สอบถามโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ หรือ add line ไอ ดี แอท PRvariety